สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้อง ฮอดไปลมเวลาแล้วพี่น้องเอ้ย มา ยายห่อข้าวสาก เจ้าคือไปไกลแท้ยาย เสียง เสียงยายเงิงเอิ้นหาแม่ว่อนๆ
เชียงลี่ ไอ้เช้าที จันที่จันค่ำแหละมากินเด้อนำแหละมากิน แหละห่อข้าวประดับดินได้นี่มาส่งมาเยืนได้แบบนี้ มา ตูมหับจับเอาแหละพากันกิน อ่ากินแล้วก็หาพามเมื่อเด้อ ขาวคำตานางไฟดีแต่เขาอุดแต่เขาเชียงลี่แหละ เขาจันที่เขาจานค่ำเช้าทีก็ดี มากินนำกันแม่แห้งแม่อุ่นแม่อันซื้อ อ่ะบ่ให้อึดให้อยากได้มาหามา ตูมหับจับเอาแหละพากันกินกินแล้วหาหามเมื่ออ่ะบ่ให้อึดให้อยาก อ่ะ กิน อืมอ่ะ บริษัททางลายทางปวงอันนี้ อ่ะ บ่มีญาติพี่น้องอ่ะมากิน กินแล้วนะ อ่ะหามเมื่ออ่ะ
ผู้มีญาติพี่น้องมาให้กินบ่
อืม
หลั่งไหลมากินบ่
อืม
กินเบิดซุคนบ่แม่
เออ
สมาสิอิ่มอันเดียว
หากับแมวน่าจะอิ่มเบิดเนี่ย
อิ่มบ่อืม โอ้ยบ่มีญาตินี่หลายเด้อแม่ เป็นกองทัพพู้นจักยาย ยายเสียงอะไรอ่ะ
โห
ป๊าแม่นหยังอะ
ตัว ตัวนี้หินใหญ่จะไปจะมาก็ไปเตะอีกนั่งลกแล้ว
<laughs> บ
ไปอยู่อันนั้นโผ
บริษัทมันเป็นตาย้านแรงแท้สี่ขาพู้นน่ะ
เพื่อนน้อยใครก็
จัก
ฮะ
บ่รู้
ถือถูกถือเทียนอยู่บ่ เฮาเลยลืม
นี่ปันกันก็ได้คันมีแนวไต่
บ่มีแนวใต้จะสิบ่ถือเขาจะไป
<laughs>
โอ้ย <laughs> อ่าบ่ถือก็ได้กินอยู่แล้ว บ่ได้ใต้กันละ เอาเลยนี่แหละแม่ตกขาแม่ อันซีแหละแม่อ้นแม่แห้ง แม่อ้นแม่แห้งตานางสาวดีก็อึดเสียงนี่มาคบมากินแล้ว กินแล้วก็ให้หาห้ามเมื่อแหละ ค่ะ จานคำข้าวจานที่สาวทีก็มากินนำกันนี่แหละเอา บ่ให้อึดให้อยากอะเด้อ ปู่คมยาไข่พอคงก็ได้
นี่ว่าถาดเรา
อืมบ่ให้อึดให้อยาก
นี่ เขาใส่อันข้าวบูชาอยู่คู่ศีลอยู่
มาคบมากิน อืม คมยาไข่ก็กินนำกันนี่แหละ อีพอคงก็ได้ ปู่คมยาไข่เอา ลูกสาวลาเลนฮะเอิ้นมากินนำกันเด้อย่าเด้อ
ปันกันบ่
อืมปั่นกัน <laughs> เนี่ยไปไต่นะจ๊ะจ๊ะ
ก็ไต่น้ำเหล้าหั้นแหละ
อืม อืม คบมากิน กินแล้ว
น่ะเขาเอาให้แล้วบ่มีบ่อนเสียบบาดนี้
<laughs> ยาสิไปเสียบบ่อนใหม่
ไปเสียบหม้องใหม่ไปไปหาหม้องดินเสียบ
ปะ เอิ้นแม่บัดนี้ก็เมื่อ ใส่เงินก่อน ห่อหนึ่ง แล้วก็ยังสองห่อซื้อ สองห่อซื้อเมื่อใส่หน้าใส่เหล้า
แสงไฟอ้อมวัดเลยนะพี่น้องนะ
อืม ตักเมื่อให้เขาทานหน่อยนะ
อืม เพิ่นบ่ทันละกินซ้ำไผสิไปญาดเพิ่นให้เพิ่นเอาซะ
เออที่บ้านก็เนี่ย
แล้วคือจังว่าสิยืนหัวสลอนอยู่นะพี่น้องขนลุกอยู่ได้ตอนนี้ก็ได้แบบ มันเป็นเย็นๆหั้นนะมันหนาวแตกกระจั่ว
แม่ แม่โอ้แม่มาตานั่งกันนี่กับ นี่ แม่ก็
คำว่าบ่เห็นก็บ่แม่นว่าสิบ่มีหั้นนะพี่น้องความหมายหั้นนะ
หากไปหาไป
คำว่าเราแนมบ่เห็นก็บ่แม่นว่าสิบ่มี
ได้ภาษาได้ แม่เด็กแม่ซื้อเนี่ยค่ะ แม่เอ็ดแม่เนี่ย
อืมเจ้ากำลังลงมาเด้อ
เอาดี
เจียลูกเจียเต้าลงมาแล้ว
จาน จานทำ จานที่เขาที่ มาแต่ว่า เป็นแบบที่กรณีมาคุมมากินเลย
แม่จะคือเป็นเอิ้นพ่อใหญ่พางแม่ใหญ่แต้มซั่นน่ะ
อันบานนี้ก็ ที่ห้องอยู่ในนี้นี่อ้าว คนคนใหญ่ช้างไม่ใหญ่เตะก็ได้มาคบมากินนำกันนี่ มากินตำมะคมมาขี้นำกันเด้อบ่ให้อึดให้อยาก มามาหาเมื่อ ใหญ่เตะสู่ค้างก็ได้มา กินนำกันนี่แหละ ที่ ที่แรก พากันกันหามเมื่อมาบ่ได้ มันจับธรณีฮอดไปถึง
เออเนาะทางหน้าขากอลิจักลูกจักหลานบ่นะ เกียร์กันลงมา
บ่ทันได้นอนแต่คืนนี้
โห
นอนจะงี่อยู่ได้
โตมึงสินอนเวลาได้สะโต ฮะ
จักนอนตอนใดลางเทื่อจนสิบเอ็ดโมงกลางเว็นน่ะ เออนอนแจกก็ดอก
มันคือนอนดึกแท้
บ่เว้า
อีกี้คันได้นอนแล้วก็เก้าโมงคันนอนดึก
Happy Bird you เลยได้เห็นแต่เตียง Happy Bird you
ตัวน่ะอันของไผจะเคยจูบตัวไต่น่ะ
หึ
อันเงินน้อยตัวไต่น่ะ
ตัวไหน
อันแหละต่อไปนี่แหละ
นี่
บ่แล้วเฮือนคือโตยืนอยู่นี่
อยู่ใต้พู้นนะ
ว่างมาหมาเกิดไปเห็นอยู่ควางไม่เคียงอยู่
อยู่พูด
เออ
เออ
จ้ะ
ห้องไผ อันนี้ห้องเมโตบ่
แม่นเขาอี
อืมอืม ศาลพระภูมิเมโต
อืมเพิ่นบ่เอาท่า
เออเอาหม้อเอาต้นนั้นจักศาลพระภูมิภายนอกหันดีมันดีเลย
เออเพิ่นเพิ่นบอกไว้บ่ว่าบ่เอาถาดน่ะ
บ่เฮ้ย
บ่แม่นห้องบักอันน่ะบ่ห้องบักน้อยอันนี้ลูกก็เขาเล่น
เออของไอ้น้อย
โอ้
อันเพิ่นบ่เอาท่าเพิ่นว่าคันไผเอาท่าให้กูกูบ่ได้เอานะกูสิใจขาด
เพิ่นว่า
อืม โอ้มายืนอยู่ไปนั่งเมื่อ
มันดูยืนเฮ็ดผักวอกอยู่
อืม
ถ่ายคลิปบ่นะ
เออ
สบายดีเด้อพี่น้อง เอาหลานมานำโตป่วน
โต โต
อันหมู่ลูกหนึ่งข่าวแซวแซวตัวยังเห็นเวียกบัด บัดสินอนบัดบ่ได้นอนหลานบ่นอนน่ะ
โอ้ มายืนผักวอกอยู่บ่
เด้อ
อืม
มีของเรื่อง
ยังยายเบิดแนวให้กินแล้วยังมาเข้าปีเข้าเดือนอยู่เนาะออกวัดอยู่บัดนี้ เสียงเทียนฮูนๆพี่น้อง บ่ใจเพิ่นเอิ้นหาปู่หาย่าเพิ่นมากิน ออกมาหนหน้าแล้วพี่น้องเอ้ย ช่วยเขาบ่ กอกกอกกอก สบายดีย่าอายใจ
พี่น้องไปเขากัน เอาแล้ว ใส่เทียนมาได้หัวคน ขึ้นคือลูกยาบอุ้ย
หึ
ไปส่งงานอะไรของจริง ผมมวยต่างเบิด เทียน
ตอน
เทียนมันเทียนอีกดับ โอ้ข้าวยางขอบจัดเลย
<laughs> แต่ก็ย่านคือกัน
ว้าย อ้าวหอเงินพอดีปั๊บ ลมก็บ่ได้มา เทียนไปจากดับ ลมลมก็บ่มี พอดีวูมาเทียนไปจากดับพอดีคน เห็นคนหัวก็ลุกหยาบขึ้นมาเดียวว้าย
จะตอนจะเอิ้นแล้วนะ
เออ
เรามาเอาจังได๋เนาะ
นำไอ้แม่เลยลูกยางโอเค อย่างด้วย อ่าเลยไป
นะสัวคัก
โต๊ะมึงใหญ่ อันนี้ มันได้แล้วแล้วงานนั่นแล้วพอดีบ้านเลย และ จากลายได้อย่างเรื่อง แนวแนวสายแนวโค้ง
สรุป
มีลมจับลมกับลมกับบ่มี
สรุปว่าเรามาเอา เรามาเอาเองเราคนขี้แกจังลุก
โอ้ยหัวลูกหยาบหรอก
เรามาเอาเองเรามาหับเองเรา แบบบ่ต้องฝากหาเจ้าก็บอกฝากอยู่ว่าเขามาบ่ฮอด
บอกกันนะ
ไม่ใช่มาเองนะ
มาจากไหนบ่มีผมไปหาเอาไป หาแต่น้ำร้านนี่แหล้ว ไอ้กูจะเอาน้ำร้านอยู่พุ่นน่ะคือสิบ่ได้แล้ว มีผู้ไปเอาไป เฮ็ดให้
ก็เราเฮ็ดให้จุกๆ รุ่นพิเศษรุ่นหาบรุ่นหามเมื่อ <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยหาเฮ็ดกินต่อก่อนเด้อจ้าส่ำนี้แหละพี่น้อง